รับสู่การแข่งขันครับทั้งสองทีมรู้ดีว่าแมตช์นี้ต้องชนะสถานเดียว มาดูการจัดทัพของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มการแข่งขัน จ่ายไปข้างหน้า เสียบอลจนได้ จ่ายทะลุ มีช่องให้จ่ายทะลุ แทงทะลุ จ่ายทะลุครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ เสียบอลจนได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ มีช่องให้จ่ายทะลุ เสียบอลจนได้ แทงทะลุได้สวยมาก เข้าไปแล้วครับแต่ขายเกือบขาดก็ว่าได้ เข้าไปแล้วเป็นประตูที่สมบูรณ์แบบครับ ทั้งสองทีมพยายามที่จะครองเกมให้ได้หลังจากผ่านช่วง 15 นาทีแรกของเกม แทงทะลุช่องไปทางขวา จ่ายทะลุครับ ผ่านไปได้สบายๆ เสียบอลจนได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ จ่ายทะลุ ปล่อยให้หลุดมาแบบนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ เข้าไปแล้วครับ เริ่มกันใหม่ครับ เสียบอลจนได้ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว โยนไปที่เสาสอง ทุ่มครับ ทุ่มกลับเข้ามาในสนามครับ แทงทะลุ มีช่องให้จ่ายทะลุ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้ว ลองจ่ายทะลุช่อง footwork ไม่ธรรมดาจริงๆป้องกันได้ดีครับ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ มีช่องให้จ่ายทะลุ มองหาทางเลือกแล้วครับ แย่งบอลคืนมาได้ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ มีพื้นที่เห็นช่องให้ยิงแล้วครับ เขี่ยลูก เสียบอลจนได้ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว และแล้วครึ่งแรกก็จบลง ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ แทงทะลุได้สวยมาก จ่ายทะลุครับ จ่ายทะลุ ลองจ่ายทะลุช่อง ยิงแล้วครับ เริ่มมองหาเป้าที่จะโยนแล้วครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ หาช่องจ่ายแล้วครับ ลองจ่ายทะลุช่อง เสียบอลจนได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ จ่ายทะลุ มีโอกาสแล้วครับ โอ้โหตรงตะข่ายครับ เริ่มกันใหม่ครับ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ เสียบอลจนได้ แทงทะลุ จ่ายทะลุครับ เสียบอลจนได้ ทำได้ดีมากครับพวกเขาป่วนการบุกของฝ่ายตรงข้ามได้ชะงัดเลย เลี้ยงผ่านไปเฉยเลยครับ เซฟจังหวะนี้เรียกได้ว่าเหนือชั้นสุดๆครับ เสียบอลจนได้ ซัดเต็มข้อ บอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ โยนยาวทันที จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ จ่ายทะลุครับ แทงทะลุได้สวยมาก แทงทะลุได้สวยมาก เป็นเซฟอภินิหารก็ว่าได้ผู้รักษาประตูช่วยทีมไว้ได้ในจังหวะที่สำคัญสุดๆครับ สาดยาวเลยครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ บอลเช็ดคานออกไปอย่างน่าเสียดายครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ เซฟได้สุดยอดครับ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ โอ้เซฟได้สวยครับ เสียบอลจนได้ ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตู เอาละครับพวกเขากำลังจะเปลี่ยนตัวครับ ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมอีกครั้งครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน เรื่องแพ้ก็เข้าใจได้แต่อย่างน้อยผลการแข่งขันก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ